เขามาอยู่กับเราตั้งแต่สมัยตอนที่เรายังทำ Five Live แล้วเตนิวเนี่ยมันเป็น Five Live gen สุดท้ายพอดี แล้วเราก็มี จี เอ็ม เอ็ม ที วี Bang Channel ซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมวัยรุ่น นะครับช่วงนั้นปรากฏว่าทำมาถึงยุคที่ว่ามันถึงจุดที่จะต้องปิดตัวละเราก็จะบอกกับน้องว่าเฮ้ย ความเป็นพิธีกรของคุณอ่ะ อาจจะต้องเปลี่ยนนะ เดี๋ยวเรามาบุกกันเพราะว่าบริษัทเราจะทำซีรีส์จริงจังมากขึ้น เธอสองคนเนี่ยมาเติบโต ด้วยการ เป็นนักแสดงกันต่อไปนะ ลองดูกันสักตั้งหนึ่งพี่ก็ยังบอกไม่ได้นะว่าหนทางข้างหน้า เราจะเป็นยังไงเพราะเราก็เพิ่งเริ่ม ก็บอกเขางี้จริงๆก็มีออฟอีกคนด้วยนะครับ
โหตอนนั้นมันแบบมันไม่ใช่แค่บริษัทแต่เป็นตัวเราด้วยที่มันเหมือนแบบเป็นการเปลี่ยนแปลงมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านมากๆเลย
เคว้งเคว้งแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าอยู่ดีๆเราเคยมีเงินเดือน แล้วอยู่ดีๆเราไม่มีเงินเดือน เฮ้ย แล้วเราจะอยู่ยังไง
เราเรียนจบพอดีด้วยอ่ะเราจะเลือกทางไหนอ่ะเราจะเชื่อใจบริษัทแล้ว แล้วลองสู้ต่อไปกับเขาหรือว่าเราจะออกมาทำในสายวิชาชีพที่เราเรียนมาจำได้ว่าเหมือนนัดคุยกันบ่อยมากแล้วก็ สุดท้ายยังไงไม่รู้เราเราเลือกที่จะมาเดินไปกับบริษัทนะครับแล้วก็เนี่ยจนมาถึงทุกวันนี้ก็ยังยังไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ
ผมว่าเขาทำอะไรเนี่ยเขามองระยะยาวครับพี่ถาเขาเป็นคนแบบมุมมองเขาไกลครับ
เราเราเชื่อมั่นมากกว่าครับว่ามันจะต้องดี
ดีใจที่เขาแบบยอมสู้ยอมพิสูจน์ไปกับเรานะครับซึ่งพอถึงวันนี้ก็ยังมีคุยย้อนหลังกันไปอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งผมก็ดีใจนะที่ที่เราสามารถพิสูจน์แล้วทำให้เขาอ่ะเห็นว่างานตรงนี้มันเป็นอาชีพที่สามารถเลี้ยงเขาได้ แล้วพอทำซีรีส์วายก็ต้องบอกตรงๆว่าเตกับนิวเนี่ยเคมีเขามาก่อนที่จะเล่นซีรีส์ละด้วยความสนิทของเขานะครับคือเตนิวจะเป็นคู่ที่ที่มีเคมีแปลกๆนะครับคือคือทะเลาะกันกลายเป็นคนดูชอบเพราะว่ามันแสดงเห็นความสนิทสนมรักใคร่กันอะไรเงี้ยครับ
เขามาบอกว่าเนี่ยต้องเล่นเรื่องนี้นะแล้วก็เล่นคู่กับนิวนะแล้วก็ <laughs> เล่นคู่กับนิวคือไง
ซึ่งเรื่องเรื่องเรื่องของผมกับของเต้กับของเต้กับผมอ่ะไม่ได้แบบจงใจจะทำตั้งแต่แรก
เป็นเนี่ยเป็นกลุ่มของแก๊งเพื่อนที่เป็นพระเอกนางเอกคืออ่าไมค์กับเมฆ
แล้วเหมือนแบบ ในในในนิยายครับมีเขียนอยู่นิดเดียวว่าสองคนนี้เนี่ยมี something กัน
จนเหมือนคนเขาก็เห็นแล้วเขาก็ชอบในความสัมพันธ์เคมีของคู่นี้อะไรของตัวละครสองคนนี้ทางบริษัทก็เลยเอามาต่อยอดเป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยเนี่ย
เอาจริงๆชีวิตเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนหลายด้านเลยครับทั้งเรื่องการงานการใช้ชีวิตทุกอย่างคือมันเปลี่ยนไปหมดเลยครับ
feedback มันออกมามันเกินกว่าที่ที่เราคิดไว้เราก็เลยต้องมาคิดแล้วว่าเออสุดท้ายเราจะสานต่อสิ่งนี้ด้วยกันไหมอะไรเงี้ยครับแล้วสุดท้ายเราก็ยินดีทำต่อด้วยกันมาเราสองคนคล้ายๆกันอย่างหนึ่งคือเราอาจจะแบบไม่ได้ มีหัวมาทางด้านนี้มากตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยเวลาที่ผ่านมาเราเลยเห็นการเติบโตของกันและกันค่อนข้างมาก เหมือนเป็นมุมที่เราภูมิใจในการเติบโตของกันและกันประมาณนึงแต่เราอาจจะไม่ได้พูดกันตรงๆ แต่ว่ามันมีความรู้สึกที่สัมผัสได้
นี่คือเรื่องราวบางส่วนเท่านั้น ในเส้นทางการสร้างอาณาจักรคอนเทนต์วัยรุ่นของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี
ผมมาจากคนที่แบบพูดพูดไม่ได้อะพี่หมายถึงว่าก็คือทุกอย่างเป็นการท่องจำจนแบบวันนี้มันเป็นอะไรที่แบบเราเราทำแล้วเราเราอยากจะพูดอยากจะเล่นอยากจะสนุกคือจากคนอย่างนั้นอ่ะเขาให้โอกาสจนแบบเราพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
จนกระทั่งวันนี้ที่ผ่านมาแบบเกือบสิบปีอ่ะเราก็พอเราได้ทำหลากหลายขึ้น จากเดิมที่เรารับงานมาแล้วก็ทำให้ดีที่สุดอย่างเดียว ตอนนี้กลายเป็นว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งในงานนั้น
ให้ผู้ชมทั้งในและต่างประเทศ นอกจากจะเป็นความภาคภูมิใจ ให้กับทั้งคนเบื้องหน้าและเบื้องหลังแล้ว ยังสร้างดาวดวงใหม่ให้โลดแล่นประดับอยู่บนวงการบันเทิงไทยหลายต่อหลายดวง